วีระคาร์เซอร์วิสครับ ช่วงนี้งานโปรแกรม ค่อนข้างมาบ่อยนะครับ TCM นะครับ Ford Fiesta Ford Focus คันนี้ Ford Focus นะครับ Power Shift Dual Clutch นะครับ ก็จะเป็น TCM นะครับ สมองเกียร์นะครับบล็อกเดียวกันนะครับบล็อกเดียวกัน ลงซอฟต์แวร์นะลงโปรแกรมนะครับ เพื่อให้ใช้งานได้นะครับ วิธีการเปลี่ยน TCM นะครับ TCM มีปัญหานะครับ TCM Ford Fiesta แล้วก็ Ford Focus นะครับ จะเป็น Power Shift Dual Clutch นะครับ Identify ตรวจสอบดูก่อนนะครับ ตรวจสอบ ID มาแล้วครับ อันนี้จะเป็น TCM ลูกเดิมนะ ลูกเดิม ที่มีปัญหานะครับ อาการก็คือ ติดขัดหมดเลยนะฮะนะครับ ติดขัดทั้ง A และ B นะฝั่ง A และ B นะครับ ค่อนข้างติดขัดนะครับ เปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนตำแหน่งไม่ได้นะครับ ติดขัดบางตำแหน่ง <coughs> นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าติดตายนะครับ <coughs> ติดขัดบางตำแหน่งก็ใช้ไม่ได้แล้วนะถือเกียร์ก็ไม่ไหลลื่นแล้วไม่ต่อกันแล้วนะครับ ดูอันนี้ นะครับ รหัสประจำ ซอฟต์แวร์นะหมายเลขประจำซอฟต์แวร์ นะครับ ที่เราจะใช้นะครับ ลงสายใบใหม่ให้ตรงกันนะครับซอฟต์แวร์ให้ตรงกันนะครับ ก็จะใช้ได้ก็จะใช้งานได้นะครับ วีระคาร์เซอร์วิส นะครับ เปลี่ยนกล่อง TCM นะครับกล่องเกียร์นะครับสมองเกียร์ ทั้ง Ford Fiesta และ Ford Focus นะครับ Power Shift Dual Clutch นะครับวีระคาร์เซอร์วิส นะครับท่านใดนะครับที่มีปัญหานะเรื่องกล่องเกียร์กล่อง TCM นะครับมีปัญหาจะเปลี่ยนกล่องเกียร์นะครับเปลี่ยน TCM นะครับ ลงซอฟต์แวร์ลงโปรแกรมให้นะครับให้เรียบร้อยเลยนะครับวีระคาร์เซอร์วิส โทรศัพท์ 0809314252 ครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ลงซอฟต์แวร์ให้เรียบร้อยเลยนะครับลงโปรแกรมซอฟต์แวร์ให้เรียบร้อย ซอฟต์แวร์เรามีนะมีทุกเบอร์เลยนะครับ ซอฟต์แวร์เรามีทุกเบอร์นะครับ ไปดูนะให้ชมตัวอย่างบางตอนนะซอฟต์แวร์ สำหรับสมองเกียร์นะครับ ทุกรุ่นนะฮะของ Ford Fiesta นะครับ Ford Focus Power Shift Dual Clutch นะฮะหรือจะเป็น TCM ยี่ห้ออื่นนะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ มาได้นะฮะมีหมดนะครับ ซอฟต์แวร์เรามีเพียบเลยนะครับ ซอฟต์แวร์เรามีเพียบนะครับ มีทุกเบอร์นะทุกรุ่นทุกเบอร์นะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ